การทำสมาธิเรามันก็คล้ายๆกับการ ขึ้นเที่ยวบินอย่างนั้นนะ เพราะเราจะล่องขึ้นบน นำล่อง เพราะฉะนั้นการทำสมาธิคือการยกระดับจิต ก็ไม่ต่างอะไรกับการ ทะยานขึ้นฟ้า เพราะการลอยจิตขึ้น และขณะที่เราลอยจิตขึ้นก็คือเราทุกคนก็ค่อยๆวางน้ำหนักลงวางลงวางลง ถ้าเครื่องบินเราเนี่ยแต่ละลำทุกหนักเกินไปก็อาจจะร่วงลงมาได้ เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่า อะไรที่ไม่ควรไว้ไม่ควรเก็บไว้เนี่ย หรือไม่ควรยึดถือก็พยายาม ปล่อยลงไป ยิ่งสูงก็ยิ่งต้องลดน้ำหนักให้มากที่สุด อันนี้ก็ตั้งสติเริ่มต้น ก็นับตั้งสติหนึ่งเลยสติหนึ่งสติสองสติสาม สถิติความ คมชัดแห่งสมาธิที่มีสติกำหนด ทุกขณะ ที่เรากำลังอยู่ในคำว่า ศึกษาธรรมของ พุทธลักษณะในกิริยา นั้นกิริยาลักษณะ ที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้ เป็นกิริยาที่พระองค์ท่านทำมาแล้วในอดีต และก็หลายๆองค์ทำกันมาแล้ว ในเครื่องหมายที่ทอดต่อกันมา จนเขาเรียกว่าธรรมทายาท ถ่ายทอดมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่น นับไม่ได้ว่าจะเรียกอะไรยิ่งกว่าโคตรอีก เพราะฉะนั้นทำตรงนี้ก็คือเริ่มต้นจากความเมตตาจิต ก็เลยถ่ายทอด เป็นมรดกธรรมถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆฝากไว้กับดินฟ้าอากาศ ธรรมะเลยอยู่กับดินฟ้าอากาศในธรรมชาติ เพราะนั้นพระองค์ท่านจะสอนให้เราทุกคนเนี่ย พยายามฝึกจิต เข้าสู่ธรรมชาติก่อน เพราะสิ่งปรุงแต่งในธรรมชาติมันจะน้อยมาก เราก็เลยมาฝึกหัดจิตเนี่ย ถือความสันโดษแห่งภายในใจ ภายในใจของเรา ถึงเราจะเห็นไหมทุกคนนั่งเต็มไปหมดจริงอยู่แต่พอหลับตาปุ๊บเหมือนกับอยู่คนเดียวเลย มองไม่เห็นใครทั้งสิ้น นักสันโดษภายใน มาถือความสงบสงัดอยู่ภายใน ค่อยๆดับอารมณ์ลงเรื่อยๆไม่ว่ามันจะคิดอะไรเราก็พยายามเฉยไว้ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ สิ่งที่ใช่ก็คือสิ่งที่เรากำลังหยุดอยู่เนี่ย หยุดทุกๆอย่าง อะไรปรุงอะไรคิด แล้วก็พยายามหยุด พยายามเริ่มต้นสติ เพราะพระจะพูดถึงสติในอันดับหนึ่งเลย มันต้องมาเป็นอันดับแรก ของการทำสมาธิ ที่เป็นรากฐานถ้ารากฐานเราไม่ มั่นคง พอไต่เต้าขึ้นไปสูงสูงอาจจะล่วงได้ เพราะฐานยังไม่แน่นพอไงเพราะฉะนั้น เราต้องสร้างฐานให้แน่น แข็งแกร่ง จะได้ไม่ล่วงลงมาจากที่สูง เนี่ยพยายามฝึก ฝึกหัด ในกริยาที่ทำสอน ว่าเธอต้องพยายามบรรจงกายบรรจงจิต อย่าเผลอ ปล่อยให้ลมเข้าแทรกได้ เราต้องพยายามควบคุม พยายามจับ ความรู้สึกที่สัมผัส จับไปเรื่อยๆ จับความรู้สึกสัมผัสแห่งพุทธะ ในลมปราณเข้าออก จากปลายจมูกสู่ภายใน ถึงสะดือ จากสะดือถึงปลายจมูก เข้าสู่แกนกลางของกาย จากแกนกลางของกายเนี่ยยิงตรงเก้าสิบองศาทะลุ เขาเรียกว่า กะโหลกหรือหลังคา เพราะฉะนั้นลักษณะ เปลือกโลกที่ห่อหุ้มหลังคาเราอยู่ ก็คือศีรษะเนี่ยแหละ มันทำจิต ตั้งฉาก เก้าสิบองศา คือตั้งความเที่ยงตรง พุ่งสู่ เบื้องสูง กลีบบัวนี่จะบานได้มันอยู่ที่ศีรษะเราเนี่ย ตอนนี้ศีรษะเรามันกับบัวหุบอยู่ เราต้องเจาะ ให้ทะลุทะลวง ก็คือสร้างความโปร่งใส ภายในกาย ทำความโปร่งใสภายในกาย เหมือนเราหลับตา เราก็จับสติพุ่งภายใน ทำความโปร่งใสภายในกาย จากความหนาทึบ ของอัตตาที่ยึดเหนี่ยวนำมาเป็นนานแสนนานแล้ว เนี่ยมันก็ ผนังถ้ำเลยไหมกายเราเนี่ยมันหนาเลยเหมือนผนังถ้ำเลยจิตเราเนี่ย ดวงเล็กๆเนี่ยอยู่ใจกลางของถ้ำ คือความเป็นผนังกายที่ห่อหุ้มฉาบหนา จนทำให้ถ้ำเนี่ยมันมืดตื้อเพราะนั้น ธรรมะเนี่ยจะส่องแสงสว่างเข้าไปในถ้ำเนี่ย เปล่งแสงเข้าไปทำให้จิต เคลือบคลานออกมาจาก ภายใน ได้หาหนทางออกจากดินแดนแห่งเขาวงกต ที่มันสลับซับซ้อน อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นขณะที่ทำ สื่อสัญญาณให้ ให้สติเลี้ยงสติเลี้ยงจิตอยู่ เราก็พยายามจับเสียงธรรมเหมือนขั้นบันไดออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆ เมื่อเสียงธรรมดังเปล่งตำแหน่งต่างๆที่จิตมีสติระลึกอยู่ได้ก็พยายามจับคลื่นภาวะภายใน เจาะทะลุทะลวงออกมาสู่ภายนอก เพื่อที่จะเหนือคำว่าธรรมชาติที่เป็นอยู่ในภาวะปกติ จงทำจิตอย่างที่พระว่า ค่อยๆโปร่ง สร้างความเบาสบายขึ้นมาเรื่อยๆอยากตึงเครียดขณะที่ปฏิบัติก็จะไม่สอนเราตึงเครียด ก็จะไม่สอนให้เรามีความกังวล ว่าเอ๊ะ นั่งแล้วจะเป็นยังไงนะอะไรแบบนี้ อย่าไปคิดก่อนล่วงหน้า อย่าไว้วิตกวิจารณ์อะไรที่มันเป็นอยู่ที่พระบอกว่า พยายาม ทำจิต เป็นกลางอยู่เสมอ ดูเฉยๆดูแล้วดูเฉยๆอะไรเกิดขึ้น ดูเฉยๆ ดูเฉยๆไปเรื่อยๆ พอเรานั่งเราก็รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับเราบ้าง แต่เราก็พยายามดูมันเฉยๆไว้ ที่บอกว่าบางทีจิตมันเห็น อยู่ภายใน ขณะที่เราหลับตา เราก็ใจว่าตาเราเห็นไงที่จริงแล้วจิตมันเห็น สื่อนำจิตกับตาเนี่ยมันจะเป็นสื่อสื่อนำเดียวกัน บางคนก็เรียกตาในเปิด แต่จริงๆแล้วจิตมันเปิด พยายามจับสติ อย่าเผลอ เพราะนั้นอาการง่วงจะเข้า เผลอนิดหน่อย เรื่องราวสัญญาจำเนี่ยจะผุดคุยขึ้นมาเยอะแยะไปหมด บางทีเรื่องตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปี หรือเรื่องตั้งแต่เริ่มเกิดใหม่ๆอ่ะเริ่มจำความได้ มันก็คุยมาเห็นชัดเลย ขณะที่ปกติเราไม่ได้ทำสมาธิบางครั้ง เรื่องนานๆเราก็ลืมไปแล้วไม่ใช่จำได้ แต่พอทำสมาธิ มันจำได้ชัดด้วยซ้ำไป เพราะสัญญาเหล่านี้มันผุด เหมือนลูกโป่ง ที่ผุดเหมือนฟองน้ำในน้ำใต้น้ำเนี่ยผุดเป็นเปลือกน้ำขึ้นมา สู่ผิวน้ำ เพราะฉะนั้นเราพยายาม ชำระล้างที่พระบอกว่าความว่างเนี่ยจะล้าง ล้างกรรมได้ดี ความว่างเนี่ยจะล้างสัญญาได้ดี เพราะฉะนั้นพระที่ก็สำเร็จไปได้ สำเร็จด้วยความว่างทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นความว่างเนี่ยแหละที่จะไปล้างสัญญาล้างกรรมล้างมลทิน ลบร่องรอย ผลงานต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาแต่อดีต ไม่นั้น พระก็จะสำเร็จไม่ได้ เนี่ยขณะที่เราฝึกเนี่ย มันสลับสงบบ้างว่างแวบเดียวอะไรแบบนี้นิดนึงสงบมั่งปุ้งมั่งสลับซับซ้อน มันยังแจกแจงผิดระบบอยู่ เพราะจิตเรายังขาดสเปรธรรม ก็คือเสบียงของธรรมเนี่ยเรายังน้อยไง บางทีไม่นั่งสมาธิปุ๊บ อำนาจกรรมเก่าเนี่ยเรายังมีมากอยู่ ธรรมที่เข้าไปบ่งชี้อ่ะ มันก็ยิงแสงเข้าไปในตำแหน่งต่างๆยิงเข้าไปหายไปหมดเลยยิงเข้าไปยังหายไปอีก เพราะมันมีความหนาดำอยู่ เพราะฉะนั้นขณะที่เราทนไว้ที่พระบอกว่าอดทนนะความอดทนตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักกรรมได้ด้วย ทนไปเท่าไหร่ เราที่บอกว่าบุคคลจะล่วงทุกข์ ด้วยความภาคเพียรพยายาม เพราะฉะนั้นถ้าบุคคลใดที่มีความตั้งใจมั่น ที่จะทำตัวเองให้พ้นทุกข์มันไม่เหลือวิสัย และก็พยายามลดทุกข์ในปัจจุบัน พยายามลดกรรมในปัจจุบันที่จะไม่สร้างเหตุปัจจัย หรือปฐมเหตุทั้งหลาย ที่เหนี่ยวนำไปการสร้างกรรมให้เกิดขึ้นในของปัจจุบัน หรือการคล้องกรรมกับบุคคลต่างๆให้น้อยลงเท่ามากที่สุดที่ทำได้ เนี่ยขณะนี้ เราเริ่มเหตุ แต่มันเป็นเหตุแห่งธรรม ไม่ใช่เหตุของกรรม เหตุนี้เป็นเหตุของธรรม ที่กำลังบอกว่า เมื่อเธอหยุด กายหยุดวาจา และกำลังจะหยุดใจ ในเรียกในนาทีข้างหน้าที่จะทำได้ ทุกนาทีที่ผ่านอยู่รอบตัวเราตอนเนี้ย วินาทีที่ผ่านไปผ่านไปผ่านไป เป็นภาวะของความปลอดภัย จากกรรมนั่นเอง ในคำว่ากรรมที่จะเกิดขึ้นใหม่มันปลอดภัยจากกรรมที่เกิดขึ้นใหม่ แต่หนทางขณะที่กรรมเก่าเรามีอยู่ภาวะในจิต เราต้องมาทนไง มาคลี่คลายมาทน มาแก้ไข ปรับจิตใหม่ ว่าต่อไปนี้ อารมณ์ใดที่บกพร่อง อารมณ์ใดที่ชักจูงเหนี่ยวนำเหนี่ยวล้ำ หรือนำความวุ่นวุ่นวายยุ่งยากให้กับจิต เราก็พยายามคลี่คลายอารมณ์นั้น ให้จางออกไปเรื่อยๆ ที่ก็แปลว่า เปลี่ยนธาตุธรรม ให้ใสสะอาดขึ้นด้วย การกระทำด้วยปัจจุบัน พลิกธาตุกรรมให้เป็นธาตุธรรมเนี่ย นี่ขนาดนี้ก็เรียกเรากำลังพลิกอยู่ มันก็คล้ายกับว่าพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินทะยานอากาศเหมือนกันเลย คือการแปลแปลสภาพ พลิกโลกธาตุใหม่ จากร่องรอยที่เราเคลื่อนไหววันๆมีแต่กรรม ทั้งกายวาจาจิต เราก็มาเริ่มทำสติธรรม สร้างความขยันขันแข็ง ในเนื้อนาบุญที่เราครองอยู่ในคำว่า ผ้ากาสาวพัส หรือผ้าขาว ที่เหล่าแม่ชีเขาปฏิบัติ เพราะนั้น เราจะต้องฝึกหัด ทุกทียิบ ก็คือสติ พระองค์ตั้งเป็นฉัพพันธรังสี ละเอียดอ่อน ด้วยแสงอโรลาน ในความเปล่งรัศมี กลายเป็นรุ้งเจ็ดสี เพราะนั้นในเส้นทางบุคคลบำเพ็ญ ในธรรมเหนือมนุษย์ โลกุตตรธรรมจะเรียกเรียกหลายอย่าง ธรรมเหนือมนุษย์ก็ได้ และตำแหน่งรุ้งเจ็ดสีเนี่ย ก็จะเป็นแม่บทของสีต่างๆบอกตำแหน่งของสภาวะความเป็นจริงในจิต ในอารมณ์ที่สถิตอยู่ หรือการยึดติดอยู่ระดับใด สีต่างๆก็จะแนกอาการออกมา ม่วงแดง ชมพู น้ำเงินเขียวเหลือง สีต่างๆเนี่ย จะบอกถึง ความเป็นไปของสภาวะจิต แต่พอเราเริ่มทำจิตว่างๆได้มันจะเริ่มจาก มืดเป็นสลัวจากสลัว ก็เริ่มสว่างขึ้น จากอัตตาของการวางลงได้มากขึ้นแล้ว ให้คิดง่ายๆเลยตราบใดที่เรา ยึดติดอะไรมากๆเนี่ย มันเหมือนกับเราสร้างกำแพงไง รอบตัวเองที่หนาทึบพอมองก็มันรู้สึกอึดอัด เพราะฉะนั้นอาการยึดติดเนี่ยมันก็จะอึดอัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะสอนให้เราเนี่ย สร้างความโปร่งใสมองทะลุปลุกโปร่ง ไม่มีอะไรกำบังได้ไง อย่าคิดนึกให้สะดุด